สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel เกิดดราม่ากับบ่าวเบิร์ดนครินทร์อีกแล้วครับพี่น้องนะ เห็นใจน้องเบิร์ดนครินทร์นะครับแล้วก็ไม่อยากให้เกิดแบบนี้ ไม่เข้าใจ ว่าเพราะอะไรนะครับศิลปินเนี่ยออกไปแผ่เงินหน้าเวทีให้เกียรติกันแน่ บ่แม่นสิจกสิบายหยังก็สิเฮ็ดไปโลดพอเฮาบอกว่าเฮ็ดแบบนี้บ่ได้เด้ ก็มาว่าบ้านกูจ้างมึงมาเล่นอย่าเรื่องมากเบิร์ดก็เลยว่ามันบ่สมควรเฮ็ดครับให้เกียรติผมแน่แล้วคนนั้นก็จกเงิน20 บาทในคุคืนไป โอ้โหนะ คนเราเนี่ยบอกเลยว่ามันเติบโตมาไม่เหมือนกันนะครับสิ่งแรกที่เราควรทำคือทำใจนะ ทำใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับ เราเข้าใจนะในสิ่งที่น้องเบิร์ดเจอ แล้วก็เราก็ไม่อยากเห็นอะไรแบบนี้นะครับ แต่สังคม มันจะมีคนหลายประเภท ถ้ามองกว้างๆเนี่ยเราเป็นศิลปินเนี่ยบางครั้งเราก็ต้องเจออะไรแบบนี้เป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับ ก็ขอร้องละ นะก็ช่วยกัน รักษาให้เกียรติศิลปิน แล้วก็เข้าใจในการทำงานของศิลปินด้วยนะครับ อย่าไปทำแบบนี้นะ มันไม่ดีนะครับ เราเป็นคนรับชม คนดูเนี่ย ถ้า เราอยากจะทำบุญหรือเราอยากจะ ช่วย หรือจะกระทำอะไรต่างๆที่เราอยากจะทำด้วยใจก็ทำไป แต่อย่า ทำกิริยามารยาทอะไรแบบนี้ ให้กับศิลปินนะครับเพราะว่าศิลปินเนี่ยเขาก็ตั้งใจที่จะไปแผ่เงิน นะครับ ก็ต้องให้เกียรติกันนะ ทำไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับ ไม่ใช่มาใช้คำพูดวาจาที่ไม่สุภาพไม่ให้เกียรติศิลปินโดยการมาบอกว่า บ้านกูจ้างมึงมา คือจ้างมาเล่นแล้วอย่าเรื่องมากอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมันไม่โอเคคนฟังเนี่ย จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นบุญคุณหรือเปล่าวะ มันเป็นบุญคุณขนาดนั้นเลยเหรอ คือคุณจ้างเรามาเล่นขนาดนั้นคือเราต้องกราบคุณเลยใช่ไหมหรือยังไง มันบ่สมควรเฮ็ดนะครับคือให้เกียรติกันแน่แล้วคนนั้นก็จกเงินเอา20 บาทเงินในคุคืนไปซึ่งมันไม่โอเคนะครับทำก็ทำเลยนะจะมาจกจะมาอะไรกันนักหนานะ อันนี้ก็แค่มาวิเคราะห์กันให้ฟังแล้วกันนะครับว่าการกระทำแบบนี้มันไม่สมควรเกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจในการเติบโตของสังคมของแต่ละบุคคลนะครับว่าเขาอาจจะไม่ได้ถูกสอนหรืออาจจะมี เรื่องราวอะไรที่ไม่ดีต่อตัวของเขาอะนะเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาครอบครัวของเขาหรือเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์สภาวะทางอารมณ์ของเขาหรือการควบคุมตัวเองไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับน้องเบิร์ดจงเข้าใจเลยว่าน้องเบิร์ดออกสถานที่ต่างๆเนี่ยน้องเบิร์ดจะเจอคนหลายประเภทมากๆจะเจอคนหลายแนวมากๆเราต้องรับมือให้ได้ทุกสถานการณ์การเป็นศิลปินการเป็น professional การเป็นมืออาชีพคือการควบคุมอารมณ์ตัวเองและการที่เราไม่ไปว่าร้ายใครนะครับแต่ระบายได้เราพูดคุยกันได้แล้วเดี๋ยวแอดมาวิเคราะห์เองนะแอดจะมาช่วยวิเคราะห์แล้วกันนะส่วนน้องเบิร์ดเจอมาเนี่ยอันนี้ น่าเห็นใจน้องเบิร์ดนะครับแล้วก็ไม่อยากให้ไอ้บุคคลเหล่านี้มาทำกิริยาแบบนี้ใส่น้องเบิร์ดนะครับเพราะว่าเขาตั้งใจที่จะไปแผ่จตุปัจจัยหน้าเวที ไม่น่าเจอแบบนี้เลยนะโอเควันนี้ก็เอามาพูดกันใครเห็นด้วยก็พิมพ์หนึ่งมาแล้วกันนะครับยังไงท่านผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ ช่องทางของช่องแอดได้นะครับในคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับเราจะ รับฟังแล้วก็ เอาไปปรับปรุงแก้ไขแล้วกันนะครับมาแชร์ความคิดเห็นซึ่งกันและกันครับสวัสดีครับ